ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวลิปมาสก์ลูกรักที่วาใช้แบบจริงจังทุกวันนะคะ เขาเพิ่งปรับแพ็กเกจแล้วก็ปรับสูตรขึ้นมาใหม่นะ บอกว่าดีกว่าเดิมด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกัน นี่นะคะทุกคนตัวนี้ก็คือ MOLECULOGY BRIGHTENING and SOFTENING LIP MASK นะคะ ตัวนี้เขาบอกมาเลยว่าเป็นลิปมาสก์ที่ช่วยปรับสีปากของเราให้ดูกระจ่างใสอมชมพูนะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นด้วยที่สำคัญก็คือแพ็กเกจเขาปรับมาใหม่แล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นหลอดที่พกพาง่ายแบบนี้นะ ที่สำคัญก็คือตรงหัวเนี่ยมันเป็นซิลิโคนที่ใช้สำหรับทาบนริมฝีปากของเราไปได้เลยนะคะ สะดวกมากๆไม่ต้องจกอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าอันก่อนอ่ะมันจะมีความเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ ก็จะพกพายากนิดนึงนะ วาได้มาจากช่องทางของบรันทานช็อปใน TikTok นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท เขามาในปริมาณ ยี่สิบ กรัมเท่าเดิมเลยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อลิปมาสก์ของเขานิดนึงนะคะ จะให้ดูว่าด้วยความที่เขาเป็นหัวซิลิโคนแบบนี้เลยอะทุกคน เวลาใช้ก็คือบีบออกมานะคะ ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน คือหัวซิลิโคนมันใช้ง่ายมากๆเลยนะ บีบนิดเดียวก็จะได้เนื้อลิปมาสก์แบบนี้เลยนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน มีความเข้มข้นชุ่มฉ่ำแบบนี้เลยนะ อารมณ์เนื้อของเขาจะเหมือนกับตัวที่เป็นกระปุกเลยนะคะ แบบเดียวกันเลยนะ เห็นไหมว่ามีความชุ่มฉ่ำเงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวเนี้ยเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวลองทากันที่ปากเลยนะ ว่าชอบแพ็กเกจของเขามากๆนะ มันบีบง่ายมากๆเลยหัวซิลิโคน มีความนุ่มนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าตัวหัวซิลิโคนของเขาอะมันจะมีความแบบโค้งๆนิดนึงนะคะ มันช่วยรับกับรูปปากของเราได้ดีมากๆเลยทุกคน มันทำให้การทาง่ายขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือไม่ต้องใช้มือจกลงไปเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทุกคน คือว่าชอบทาแบบชุ่มๆเลยนะ ก็จะเกลี่ยๆอะไรแบบนี้เลยนะคะ อารมณ์ texture ของเขาอะมันคล้ายตัวก่อนนะทุกคน แต่ว่าแอบรู้สึกว่า มันเบากว่านิดนึงนะคะ มีความแบบ สบายๆปากมากกว่านิดนึงนะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่ามีซูเปอร์วิตามิน อี นะคะ แล้วก็ยังมี ceramide เอ็น พี นะ แล้วก็พวกสารสกัดจากผลไม้นะคะ ที่ช่วยทำให้ปากของเราดูกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ที่สำคัญก็คือช่วยเติมเต็มริมฝีปาก แล้วก็ช่วยพวกร่องริ้วเล็กๆ ให้ริมฝีปากของเราอะดูอวบอิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากทาแล้วก็คือจะให้ความชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะ แล้วก็จะให้ลุคที่ดูมีความแบบดูฉ่ำดูเงาดูชุ่มชื้น ดูปากวาวๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน texture หลังจากใช้คือวารู้สึกว่าไม่ต่างจากตัวที่เป็นกระปุกนะทุกคนแต่แอบมีความบางเบาแล้วก็ทาง่ายที่สำคัญหลังจากใช้มาแล้วสองอาทิตย์นะคะรู้สึกว่าสูตรใหม่ของเขาอ่ะจะมีความเกาะริมฝีปากมากขึ้นนะทุกคนคือตอนกลางคืนนะว่าจะโบกตัวนี้นะคะแบบเยอะๆเลยนะแต่พอมาใช้สูตรใหม่ที่เขาปรับปรุงแล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่ต้องโบกเยอะเท่ากับตัวที่เป็นกระปุกนะคะมันก็ให้ความชุ่มชื้นยาวนานมาถึงตอนเช้าเลยนะคือมันคุ้มค่ามากๆนะคะมันจะทำให้การใช้ของเราอ่ะในปริมาณที่น้อยลงแต่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็จะช่วยประหยัดแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้ไปอีกยาวนานเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆก็คือแพ็กเกจของเขาอ่ะมันทำให้การพกพาง่ายมากๆนะคะเวลาไปไหนก็คือสะดวกมากขึ้นนะแต่แอบติดไปนิดนึงตรงที่หลอดมันก็ยังแอบยาวไปหน่อยนะคะอยากให้เขาทำในปริมาณสักสิบกรัมแล้วให้หลอดอ่ะมันเล็กลงเพื่อที่จะได้พกพาใส่กระเป๋าเล็กๆได้ง่ายขึ้นนะคะรวมๆแล้วก็คือยังชอบเหมือนเดิมและรู้สึกว่าจะชอบมากกว่าเดิมด้วยนะคะเป็นลิปมาร์คลูกรักที่ยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจนะคะเคยแอบนอกใจไปหลายครั้งเหมือนกันนะแต่ก็วนกลับมาหาน้องเขาทุกทีใครยังไม่เคยลองลิปมาร์คตัวนี้โดยเฉพาะสูตรใหม่แนะนำว่าควรจะไปลองเลยนะอันนี้ก็คือป้ายยาอย่างกระโดดเขาจ้างมาทุกคนแต่คือเสียตังค์เองทุกครั้งนะคะมันดีจริงก็เลยอยากบอกต่อนะเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบ้างนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังเล็งตัวนี้อยู่จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะคะและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะจะได้มารีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย